รางวัลนี้เด็กๆทำมานะคะทั้งสองรุ่นนะคะเราได้รับงบประมาณ สนับสนุนจากสำนักนวัตกรรมแห่งชาตินะคะแล้วก็ สำนักวิจัยแห่งชาตินะคะได้รับคัดเลือกนะคะให้ เป็นตัวแทนภาคเหนือนะคะได้รับ รางวัลชนะเลิศนะคะเครื่องกำจัดโลหะหนักนี้โดยเก็บข้อมูลจาก บ้านเราแม่ใจวิทยาคมของเรานะคะ เราก็อยู่กันปกติเหมือนไม่มีอะไรเกิดขึ้นแต่แม่ใจของ ของเรามีโลหะหนักปนเปื้อนในข้าวที่เด็ก เล็กๆทานเข้าไปแล้ว ถ่ายออกมาขับถ่ายออกมามีโลหะหนักสารปนเปื้อนอยู่จากท้องนาแล้วก็จาก จากน้ำย้อมเสื้อหม้อห้อมที่ปล่อยลงสู่ชุมชนค่ะ ทีมนี้ก็ได้ทำเครื่องกำจัดโลหะหนักขึ้นมาโดยใช้เกล็ดปลานิลแล้วก็ขุยมะพร้าวสกัดในส่วนที่กำจัดได้ทั้งหมด เก้าสิบเก้าจุดเก้าเก้าเปอร์เซ็นต์ เป็นเครื่องที่ใช้ได้จริงก็ได้รับ รางวัลในระดับประเทศจากสำนักวิจัยแห่งชาติค่ะก็เข้าแข่งขันเป็นวิทยานิพนธ์ดีเด่นเพื่อคัดเลือกเป็นตัวแทนประเทศไทยเข้าสู่ในระดับการแข่งขันในระดับโลกนะคะ ทีมนี้ก็จะเข้าแข่งขันต่อในเดือนมีนาคม สองพันห้าร้อยหกสิบห้า เพื่อเข้าแข่งขันสู่ในระดับโลกที่สหรัฐอเมริกานะคะตอนนี้เราก็ได้รับรางวัล ในระดับประเทศเป็นที่เรียบร้อยค่ะ และล่าสุดก็ก็เป็น โครงงานเพื่อพิทักษ์สิ่งแวดล้อมนะคะได้รับรางวัลชนะเลิศจากสพม.พะเยาค่ะ ค่ะเดี๋ยวขอเชิญรับชมจากจากน้องๆนักเรียนที่ทำโครงงานนี้ค่ะ
กราบเรียนท่านคณะกรรมการที่เคารพ ดิฉันนางสาวพิชิตาน้อยตุ่น
ดิฉันนางสาวปิยนันท์พิไลชัยกุล
ดิฉันนางสาวกนกนิตอุปรัตน์ และดิฉันนางสาววรการคำวังค่ะ
พวกเราเป็นตัวแทนจากโรงเรียนแม่ใจวิทยาคม วันนี้พวกเราจะมานำเสนอสิ่งประดิษฐ์เรื่องเครื่องดูดซับสารโลหะหนักด้วยสารสกัดจากธรรมชาติค่ะ
The Heavy Metal Absorption Tool by using natural extract.
ที่มาและความสำคัญนะคะ เนื่องจากในเขตอำเภอแม่ใจนะคะ ชาวบ้านมีอาชีพย้อมเสื้อผ้าห้อม ขายส่งนะคะ เมื่อย้อมเสร็จนะคะ ก็จะทิ้งน้ำเสียจากการย้อมผ้านะคะ ลงสู่พื้นดินโดยไม่มีการบำบัดนะคะ เมื่อฝนตกชะลานะคะ ก็จะทำให้สารปนเปื้อนนะคะ ปนเปื้อนทั้งในแหล่งน้ำและในธรรมชาตินะคะ ส่งผลให้ประชากรในชุมชนนะคะ เกิดอาการเจ็บป่วยและเสียชีวิตเป็นจำนวนมากค่ะ
Mae Sai people have dye a fabric for their income that's named Mohom. The drying process caused wastewater that spread to the ground. The wastewater was not treated. Then the contaminant in the wastewater spread out to development by raining. Their impact on the Mae Sai people health.
วัตถุประสงค์นะคะ เพื่อศึกษาความสามารถในการดูดซับโลหะหนักจากสารสกัดธรรมชาติค่ะ
To study the ability of contaminant absorption using natural extract.
สองค่ะพัฒนาสารสกัดจากธรรมชาติ ให้มีประสิทธิภาพในการฟื้นฟูแหล่งน้ำบริเวณโรงงานค่ะ ให้สามารถลดการปนเปื้อนของโลหะหนัก ที่เป็นส่วนประกอบของผลิตภัณฑ์ค่ะ
To develop the effective natural extract for water. Test test ได้ยินไหมคะ <laughs> To develop effective natural extract for water rehabilitation near the factory that reduce the contamination of heavy metals.
สามนะคะส่งเสริมการนำวัสดุเหลือใช้มาใช้ให้เกิดประโยชน์ค่ะ
To promote recycling.
วัสดุอุปกรณ์นะคะ เครื่องที่ปนนะคะที่ปนเปื้อนสารโลหะหนัก เครื่องวัดสารโลหะหนัก เกล็ดปลา ใบบัวบก เครื่องปั่น เครื่องชั่ง มีด ขุยมะพร้าวค่ะ
Material contaminate water with heavy metals. Heavy metal metal A A S, fish scale, Conceria asiatica, nine, scale for weighing, plastic water bottle, and coconut flakes.
วิธีการดำเนินการนะคะหนึ่งค่ะ เราจะเตรียมน้ำที่ปนเปื้อนสารโลหะหนักอยู่ทั้งหมดสามขวดนะคะ ขวดที่หนึ่งค่ะ จะไม่ผ่านเครื่องดูดซับค่ะ
Prepare three bottles of heavy metal contaminated water, one hundred milliliter bottles. In the first, the wastewater doesn't pass through the absorber.
ขวดที่สองนะคะจะผ่านเครื่องดูดซับค่ะ แต่ยังไม่เผาสารดูดซับค่ะ
In the second bottle, the wastewater passed through a non-combustible absorbent.
ขวดที่สามนะคะจะผ่านเครื่องดูดซับแล้วก็เผาสารดูดซับเรียบร้อยค่ะ ซึ่งปริมาณในแต่ละขวดนะคะจะมีอยู่ที่ หนึ่งร้อยมิลลิลิตรค่ะ โดยสารดูดซับของเรานะคะจะมีขุยมะพร้าวใบบัวบกแล้วก็เกล็ดปลานิลค่ะ
In the third bottle, the wastewater passed to absorbent absorber, absorbing heavy metals consisting of tilapia scale, go to cola leaf and coconut husk.
สองนะคะ เราจะนำน้ำที่มีสารปนเปื้อนโลหะนะคะ ทั้งสามขวดค่ะมาผ่านการกรองโดยกระดาษกรองแล้วก็ทำการเจือจางค่ะ
Filter the water of the three bottles using paper, diluting it.
สามนะคะ เราจะนำน้ำที่มีสารปนเปื้อนโลหะหนักทั้งสามขวดนะคะ มาผ่านมาวัดค่ะสารโลหะหนักด้วยเครื่องวัด เอ เอ เอส ค่ะ
Measure heavy metals in the water with the A S meter.
สี่นะคะ เราจะทำการบันทึกผลการทดลองค่ะ
Record the data.
ผลการดำเนินการนะคะ ตารางที่หนึ่งนะคะ เป็นตารางบันทึกผลการทดลองโดยผ่านเครื่องดูดซับสารโลหะหนักแบบไม่เผาไม่ไม่เผาสารดูดซับนะคะ ทองแดงก่อนกรอง หกสิบแปดจุดสามสอง หลังกรอง หนึ่งจุดแปดห้า โครเมียมก่อนกรอง สามสิบสองจุดหนึ่งเจ็ด หลังกรอง ศูนย์จุดศูนย์ศูนย์แปด เหล็กก่อนกรอง ยี่สิบเจ็ดจุดศูนย์หนึ่ง หลังกรองตรวจไม่พบค่ะ ตะกั่วนะคะก่อนกรอง ยี่สิบสองจุดเจ็ดสาม หลังกรองตรวจไม่พบค่ะ ตารางที่สองนะคะ เป็นตารางบันทึกผลการทดลองโดยผ่านเครื่องดูดซับสารโลหะหนักแบบเผาสารดูดซับโลหะหนักนะคะ ทองแดง หกสิบแปดจุดสามสอง นะคะ หลังกรอง หนึ่งจุดแปดห้า โครเมียมก่อนกรอง สามสิบสองจุดหนึ่งเจ็ด นะคะ หลังกรอง ศูนย์จุดศูนย์ศูนย์แปด เหล็กก่อนกรอง ยี่สิบเจ็ดจุดศูนย์หนึ่ง นะคะ หลังกรองตรวจไม่พบค่ะ ตะกั่วก่อนกรอง ยี่สิบสองจุดเจ็ดสาม หลังกรองตรวจไม่พบค่ะ
สรุปผลการดำเนินการนะคะ เครื่องดูดซับของเราของเรานะคะ สามารถดูดซับได้จริงค่ะ แต่จะมีประสิทธิภาพมากขึ้นเมื่อเรานำไปเผาในถ่านกัมมันต์ที่มีรูพรุนนะคะ สามารถดูดซับได้ถึง เก้าสิบเก้าจุดเก้าเก้าเปอร์เซ็นต์ ค่ะ
Absorption of heavy metal with natural extract is practical. It absorbs the contamination in the water.
Uh, the contaminant were absorbed ninety-nine point nine nine percent by burn activated carbon. Uh, the efficiency was raised.
พวกเราขอจบการนำเสนอเพียงเท่านี้ค่ะ ขอบคุณค่ะ
ค่ะก็จบไปแล้วนะคะสำหรับสำหรับการนำเสนอเครื่องกำจัดโลหะหนักนะคะเด็กๆอยู่บนเวทีก่อนค่ะ ตอนนี้นอกจากจะ นอกจากจะมีความพยายามมุ่งมั่นแล้วก็พัฒนาหลายปีหลักสูตรแม่ใจวิทยาคมของเรานะคะเป็นหลักสูตรที่มีห้องเรียน Science Project ซึ่งนักเรียน จะศึกษาผ่านระบบ Science Project International ตั้งแต่ม หนึ่ง จนถึงม หก ดังนั้นผลการวิจัยทั้งหมดก็จะผ่านหลักสูตรที่แม่นยำตรงนี้ส่งต่อความองค์ความรู้เด็กๆกลุ่มนี้ทำตั้งแต่ม หนึ่ง ถึงม หก จนพบประสบปัญหาทุกอย่างจนเกิดความสำเร็จนะคะแล้วก็พัฒนาสู่การคำนวณที่แม่นยำเดี๋ยวเด็กๆจะ แสดงทักษะการคำนวณที่แม่นยำให้กับท่านคณะกรรมการดูนะคะ นักเรียนแจกแจกกระดาษให้ท่านคณะกรรมการเขียนตัวเลขด้วยค่ะ สรายุทธ แจกกระดาษให้ให้กับท่านคณะกรรมการได้เลยค่ะ
นี่ก็ มีการ ทดสอบการคำนวณของ เด็กๆนะครับ
ค่ะเดี๋ยวเดี๋ยวเด็กๆจะแสดงทักษะการคำนวณให้
ให้คณะกรรมการลอง เขียนตัวเลขอย่างก็ได้ลงในกระดาษนะครับ
ท่านคณะกรรมการได้ได้ชมกันนะคะ
เราลองมาดูครับว่า กิจกรรมนี้การทดสอบ จะเป็นลักษณะไหนนะครับ นี่ก็เป็นโครงงานที่สามนะเป็นเครื่องกำจัดโลหะหนัก
ตอนนี้ได้ตัวเลขจากท่านคณะกรรมการมาแล้วค่ะ
ที่ปนเปื้อนลงไปในน้ำในธรรมชาตินะ
สามารถใช้จินตนาการได้นะคะพร้อมไหมคะ ทั้งสี่คน พร้อมนะคะ เลขที่หนึ่งนะคะ ค่ะเลขที่หนึ่งนะคะสองพัน เก้าร้อยสี่สิบเก้านะคะ คูณ คูณนะคะ อันนี้เป็นตัวเลขที่ท่านคณะกรรมการแล้วก็ท่านผู้มีเกียรติทุกท่านเขียนมานะคะ หนึ่งพันสามร้อยสี่สิบเจ็ด นะคะ ลบ ทันไหมคะ ลบ สามล้านเก้าแสน ลบ ลบ สองพันแปดร้อยสามสิบเอ็ด อ่า ตาม ตามตัวเลขที่ท่านคณะกรรมการเขียนมานะคะ ลบ เก้าร้อยแปดสิบเก้า เก้าร้อยแปดสิบเก้า นักเรียนของเราจะใช้สมาธินะคะ เพิ่ม เพิ่ม สองพัน ค่ะ ครูกดผิดหรือเปล่า เพิ่ม ยี่สิบสาม ค่ะ เพิ่ม แปดร้อยสิบ ค่ะ ลบ เก้าร้อยเก้าสิบ ค่ะ เพิ่ม สามสิบหก ค่ะ แล้วก็คูณ สามสิบสาม ค่ะ คูณ สามสิบสาม อ่า พอจะตอบได้ไหมคะ ใครตอบได้บ้างยกมือขึ้นค่ะ อ่า กนกทิพย์ตอบเท่าไหร่คะ
หนึ่งสองสองหนึ่ง
หนึ่งสองสองหนึ่ง อ่า วรการตอบเหมือนกันไหมคะ
ค่ะหนึ่งสองสองหนึ่งค่ะ
หนึ่งสองสองหนึ่ง อ่า อ่า ทุกคนได้เหมือนกันนะคะ อ่า หันไปมองคำตอบค่ะ ค่ะ
อืม
อ่า ก็จะเป็น อ่า เด็กของเราทุกคนจะต้องแก้ปัญหาเฉพาะหน้าได้ ทั้งหมดตัวเลขทั้งหมดมาจากท่านคณะกรรมการนะคะ ทั้งหมดต้องใช้สมาธิและก็ความพยายามตั้งแต่ทักษะการคำนวณ การเก็บข้อมูลที่แม่นยำจนถึงความมุ่งมั่นอดทนในการพัฒนาทักษะ แล้วก็เพื่ออนาคตที่ดีของเด็กๆเองค่ะ ค่ะ ขอขอบคุณท่านคณะกรรมการทุกท่านค่ะ ขอบคุณค่ะ
อืม ถือว่าสุดยอดครับการคำนวณนะฮะเขาเลขง่ายๆแค่หลักสองหลักนี้บวกกันซื้อผักซื้อปลาในการคำนวณยากแล้วครับ
ครับก็คงจะ เป็นการนำเสนอและผลงานของนักเรียน
<laughs> อันนี้ถือว่า สุดยอดครับผมนี่
นะครับที่
ก็เพิ่งจะมาเห็นครับว่า
นำเสนอในเรื่องของ สามรายการ
ความก้าวหน้าของโรงเรียนมวหรือแม่ใจวิทยาคมของเรานี่
แต่จริงๆโรงเรียนของเรานี้ก็มี หลายอย่างอย่างเช่นอย่างที่ไม่นำเสนอคงอย่างฟุตบอลนะฮะเรื่องฟุตบอลเราก็
เยอะมากครับ ครับ
ซึ่งมีการแข่งขันจนถึงระดับประเทศแล้วก็ระดับรายการนะครับ นำเรียนคณะกรรมการนิดหนึ่งนะครับดูข้างบนนิดหนึ่ง ซึ่งหลักสูตรของแม่ใจวิทยาคมตอนนี้ เมื่อก่อนถ้ามต้นเนี่ยเราจัดการเรียนการสอนตาม หลักสูตรการศึกษาขั้นพื้นฐานนะฮะแล้วก็